สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเตือนภัยเรื่องเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวในข้าวกันก่อนนะครับพอดี ช่วงนี้เห็นมันมีการระบาดของเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวนะครับมันทำให้เกิดโรคใบสีส้มนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วในการสังเคราะห์แสงข้าวมันก็ลดลงการเจริญเติบโตแล้วก็ช้านะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมี เป็นตัวนำไวรัสเข้าสู่ต้นข้าวนะครับ ไปดูกันว่าการป้องกันกำจัดเนี่ยทำกันยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่พอมีกำลังทรัพย์นะครับบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับ โรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ซึ่งมีผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถารวมทั้งเด็กด้วยที่อยู่ในความอุปการะดูแล ของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดพอมีกำลังทรัพย์ก็สามารถบริจาคในบัญชีใต้คลิปโดยตรงกับโรงพยาบาลได้เลยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยเราเคยจะพบเห็นนะครับแต่ว่าปีนี้ผมเห็นในหลายพื้นที่นะครับ บ่นๆว่าเอ๊ะมันตัวอะไรสีเขียวเนี่ยนะครับจริงๆในนาข้าวเนี่ยมันเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวนั่นเอง เพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยเป็นพวกแมลงปากดูด คือมันจะดูดกินน้ำเลี้ยงในต้นข้าวของเรานะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่2ชนิดเป็นพวกดิสแทนกับสตอนะครับ ซึ่งแมลงทั้งสองชนิดเนี่ยมีลำตัวสีเขียวอ่อนและจะมีแต้มดำบนปีกบ้าง นะครับ ลำตัวเนี่ยความยาวก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก จริงๆพวกนี้เนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่งรู้ไหมครับพวกเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยนะครับ พวกนี้มันเคลื่อนที่เร็ว เมื่อมันมีคนเนี่ยไปรบกวนมันมันจะเคลื่อนที่เร็วมาก โดดปึ้งๆแล้วก็บินไปก็มีนะครับไอ้พวกนี้ ความสามารถในการบินของเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยบินได้ไกลหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วก็กลางคืนเนี่ยชอบมาเล่นไฟ จะพบเห็นเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยระบาดในช่วงมิถุนาถึงตุลานะครับก็คือช่วงนี้นะครับกรกฎาก็เป็นช่วงที่ระบาดนะครับ วางไข่เป็นกลุ่มประมาณ 8-16 ฟอง นะครับระยะไข่ประมาณนาน 5-8 วัน แล้วก็ตัวอ่อนมี 5 ระยะ ระยะตัวอ่อนนานประมาณ 14-15 วัน ที่ 5 ระยะนะครับและตัวเต็มวัยอยู่ได้ประมาณ 10 วัน แล้วก็เข้าสู่ดักแด้แล้วก็เป็นตัวอ่อนใหม่อันนี้เป็นวงจรของ เพลี้ยจั๊กจั่นที่มันเป็นโรคของ พาหะของโรคใบสีส้มนะครับและเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยทำลายข้าวของเรายังไงนะครับการทำลายของเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยมันจะอพยพเข้าแปลงทันทีหลังจากที่ข้าวเราเป็นต้นกล้า และมันจะเพิ่มทวีความ จำนวนของมันเนี่ยมากที่สุดในช่วงที่ เจริญเติบโตของข้าวก็คือทางลำต้นแล้วก็ใบ ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวพวกนี้มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบและลำต้นของข้าว นะครับ ถ้ามันเป็นมากเนี่ยมันดูดมากเนี่ยข้าวมันจะเหี่ยวเพราะมันถูกดูดน้ำเลี้ยงไปนะครับทำให้มันชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็บางทีก็ถ้ามีปริมาณมากเนี่ยมันก็แห้งตาย และพวกนี้เป็นแมลงพาหะของโรคใบสีส้มด้วยนะครับ ถ้าเกิดอาการของโรคใบสีส้มเนี่ยข้าวจะมีปรากฏอาการดังนี้นะครับ ต้นข้าวมันแค่แก่นใบเหลืองออกรวงไม่สม่ำเสมอแล้วก็เมล็ดลีบ นะครับ โดยพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเพลี้ยจั่นสีเขียวถ้ามันอยู่ในแปลงนานะครับ มันจะอาศัยอยู่บนส่วนบนของต้นข้าวในตอนเช้าคือต้นข้าวมันแสงแดดมันยังไม่จัด มันก็อยู่อาศัยอยู่บนเราจะเห็นถ้าไม่เห็นก็เปิดดูด้านใต้ต้นข้าวมันจะมีนะครับ อยู่บริเวณปริ่มน้ำแต่พอมันเข้าสู่ช่วงบ่ายๆมันย้ายลงมาด้านล่างบริเวณที่ ต้นข้าวที่ต่อกับน้ำเนี่ยบริเวณปริ่มน้ำนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยส่วนใหญ่มัน ไม่ค่อยอยู่กันเป็นกลุ่ม นะครับบางทีก็ไม่เห็น การระบาดจนถึงข้าวเสียหายมากมายนะครับแต่ว่าถ้ามันลงเยอะเนี่ย มันก็เสียหายได้เช่นเดียวกัน ฤดูกาลหนึ่งเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยจะมีวงจรชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วอายุก็คือ เขาเรียกว่าอะไร การดำนา1ครั้งหรือหว่านข้าว1ครั้งจนเก็บเกี่ยวเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วอายุนะครับ ตัวเต็มวัยมันชอบเล่นไฟเราสามารถนำกับดักไฟเนี่ยไปดักมันได้นะครับ แล้วเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเนี่ยมัก ระบาดในฤดูฝน เป็นช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตพอดีมันจึงระบาดง่ายนะครับ เพลี้ยจั่นสีเขียวเนี่ยมันเป็นศัตรูของข้าวพบได้ในข้าวนาปีมากกว่านาปรัง แต่ตัวอ่อนตัวเต็มวัยเนี่ยช่วยกันกินดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าวนะครับ แล้วก็ดูดกินไม่พอแล้วก็ปล่อยพวกเชื้อไวรัสเข้าไปอีกด้วยทำให้เป็นโรคใบสีส้มนั่นเอง มาดูวิธีการป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวว่าทำยังไงบ้างนะครับ1นะครับใช้ไฟล่อพวกนี้ก็ทำลายตัวเต็มวัยของมันได้ข้อที่2ปลูกข้าวพร้อมๆกัน แล้วปล่อยให้พื้นที่นาเนี่ยว่างระยะหนึ่งเพื่อตัดวงจรชีวิตของพวกนี้นะครับ ปลูกข้าวพันธุ์ต้านทานเช่นกข4กข9กข21กข23สุพรรณบุรี60สุพรรณบุรี90พิษณุโลก2ชุมแพ60 9รวง88แก่นจันนางพญา132และโป่งไร่ พวกนี้เป็นพันธุ์ที่ต้านทานเพลี้ยจั่นสีเขียวนะครับ แล้วก็ใช้สารเคมีที่จะพาไปดูในช่วงท้ายๆนะครับ การป้องกันเนี่ยขออนุญาตนำเอาของกรมการข้าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สารเคมีที่ใช้ก็จะเป็น สารฆ่าแมลงในระยะที่แมลงเป็นตัวอ่อน เช่นไดโนเทฟูแลนโบโฟเฟซินอีโทเฟนฟอกพวกนี้ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องนำ3ตัวนี้มาผสมกันเพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยมันลดลง และข้อประเด็นสำคัญอย่าใช้กลุ่มสารไพรีทอยสังเคราะห์ เช่นตัวไหนบ้างไซเปอร์เมทรินไซฮาโลทินและเดลต้าเมทริน พวกนี้เป็นกลุ่มสารไพรีทอยสังเคราะห์ เว้นได้ให้เว้นหลีกได้ให้หลีกเพราะว่าถ้าพ่นไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันดื้อยาพ่นยังไงก็ไม่ตายเพราะมันดื้อยาไปแล้วนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้คือไดโนทีฟูแรนที่สามัญแต่ชื่อการค้ามันจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นไดโนทีฟูแรนด้านซ้าย ส่วนด้านขวาก็เป็นไดโนทีฟูแรนเหมือนกันแต่ชื่อการค้าเป็นสตาร์เกิลจีเพราะฉะนั้นเราเลือกชื่อเนี่ย ชื่อการค้าอะไรก็ได้ ชื่อสามัญ เดี๋ยวเข้าไปนะครับพูดผิดพูดใหม่ นะครับ ชื่อสามัญเนี่ยมันชื่อเดียวกันคือไดโนทีฟูแรนแต่ชื่อการค้าเนี่ยแล้วแต่เขาจะตั้งเพราะฉะนั้นเราไปซื้อเนี่ยเราดูชื่อสามัญเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็คือโบโฟเฟซิลกำจัดพวกไข่แมลงอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีหลายยี่ห้อแต่ชื่อสามัญตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอีโทเฟนฟ็อกซ์นะครับมีชื่อสามัญแค่ตัวเดียวคืออีโทเฟนฟ็อกซ์ ส่วนชื่อการค้าจะเป็นทรีบอลหรือไฮนิว20อะไรก็แล้วแต่ เป็นตัวยาตัวเดียวกันทั้งนั้นนะครับ ต่อมานะครับสารที่ห้ามใช้เพราะใช้แล้วมันดื้อยา นะครับ ก็ตามที่กล่าวมาแหละนะครับไซเปอร์เมทรินเดลต้าเมทรินอะไรพวกนี้ ห้ามใช้โดยเด็ดขาดมันไม่ตายมันก็ดื้อยานั่นเองนะครับ เราพูดถึงเพลี้ยจักจั่นสีเขียวไปแล้วนะครับมาพูดถึงโรคใบสีส้มก่อนเนื่องจากเพลี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับโรคใบสีส้มพบในเขตชลประทานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างนะครับ มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสได้แก่ RTBV กับ RTVS ถ้า RTSV นะครับ แล้วก็โรคใบสีส้มเนี่ย ระบาดในช่วงที่เกือบทุกระยะเลยก็ว่าได้เช่นระยะกล้าแตกกอตั้งท้องพวกนี้ ถ้าเชื้อพวกนี้เข้าสู่ต้นข้าวเราในระยะกล้าถึงแตกกอเนี่ยจะทำความเสียหายให้กับ ข้าวเราเนี่ย รุนแรงน้อยกว่าระยะตั้งท้องและออกรวงเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในช่วงกล้าแตกกอเนี่ยข้าวมันยังไม่แข็งแรง บางทีเราก็ใส่ปุ๋ยเยอะเกิน พวกนี้เข้าทำลายง่ายนะครับ การที่ข้าวจะแสดงอาการเนี่ยนะครับหลังจากที่แมลงพวกนี้มันดูดแล้วก็ปล่อยเชื้อไวรัสเข้าไป ข้าวจะแสดงอาการใบสีส้มให้เห็นประมาณ 15-20 วัน นะครับต้นข้าวก็จะเป็นดังภาพเนี่ยจากเขียวๆอยู่ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ การสีเหลืองเนี่ยมันจะเริ่มจากปลายใบเข้าหาโคนใบย้ำนะครับ เริ่มจากปลายใบเข้าหาโคนใบสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรุนแรงมากก้าว กล้าในนาเนี่ยมันก็จะตายได้เหมือนกัน นะครับต้นที่หายก็จะเป็นต้นที่แค่กัน เอาง่ายๆก็คือ ผิดปกติว่างั้นเองนะครับช่วงลำต้นสั้น อันนี้ก็คืออาการผิดปกติ บางทีถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยมันอาจจะตายทั้งกอได้นะครับพวกใบสีส้มเนาะเป็นรุนแรงจะมากน้อยขึ้นอยู่กับว่า เพลี้ยจันสีเขียวเนี่ยมันฝังเชื้อไว้เนี่ยเยอะไหมกันนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นมากก็ไม่ออกรวงเลย ส่วนการแพร่ระบาดนะครับ มันเป็นเชื้อไวรัส นะครับมันถึงถ่ายทอดโดยแมลงพาหะก็คือเพลี้ยจักจั่นสีเขียว ถ้านาแปลงนี้โดนเพลี้ยจั่นสีเขียวกินแล้วมันก็ย้ายไปนาแปลงใหม่เพราะมันหมดอาหารแล้วนั่นเองนะครับการป้องกันกำจัดนะครับใช้ข้าวพันธุ์ต้านทานเพลี้ยจักจั่นสีเขียวเช่นกค1กค3ข้อที่2กำจัดวัชพืชพืชอาศัยนะครับของเชื้อไวรัสและแมลงพาหะ จริงมันก็สมควรกำจัดเนาะเพราะว่ามันเป็นแหล่ง อาศัยของ เชื้อโรคและแมลงศัตรูพืชข้อที่3ป้องกันกำจัดแมลงพาหะก็คือเพลี้ยจักจั่นสีเขียวนั่นเองนะครับ ด้วยไดโนทีฟูแรนบูโฟเฟซินหรืออีโทเฟนฟอกแล้วก็ไม่ควรใช้ยาหลายอย่างผสมกันฉีดเดียวๆก็ดีไปอย่างนะครับ บางทีอาจจะเปลืองแรงงานแต่ก็ต้องดูว่าสารตรงไหนมันผสมกันได้บ้างผสมกันแล้วฤทธิ์ไม่ค่อยมีก็ถ้าเขาฉีดน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ควรงดเว้นไม่ใช้สารกลุ่มไพรีทอยด์สังเคราะห์เช่นไซเปอร์เมทรินไซโลทินและเดลต้าเมทินก็มีอีกหลายตัวนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพลี้ยจักจั่นสีเขียวที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับวิธีป้องกันกำจัด ก็ตามที่ผมกล่าวมา ลืมเรื่องหนึ่งนะครับลืมเรื่องหนึ่งเรื่องการใช้ยานะครับ มันจะมีไดโนทีฟูแรนอีโทเฟนฟอกแล้วก็ ยาบูโฟเฟซินนะครับ ยังไงก็ไปศึกษายาแต่ละตัวให้ดีตามที่ผมคลิปที่ผมกล่าวมานะครับ แต่วิธีการใช้ยาเนี่ยอย่าลืมนะครับสมมติว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยซื้อไดโนทีฟูแรนมาแล้วฉีดไปครั้งสองครั้งเนี่ย มันยังไม่หยุดนะครับให้เปลี่ยนยาใหม่เปลี่ยนเป็น สารตัวอื่นที่ผมแนะนำอยู่ในคลิปนะครับถามว่าทำไมถึงเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อป้องกันการดื้อยาของเพลี้ยพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ ถ้าเพลี้ยพวกนี้มาเนี่ยมันเหมือนเป็นส่งสัญญาณว่าจะมีเพลี้ยลูกพี่ตามมานะครับเพลี้ยอะไรรู้ไหมครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล คืออาจจะไม่ตามมาฤดูนี้มันอาจจะตามมาฤดูนาปังปีถัดไป นะครับเพราะว่านาปังเหมาะเหลือเกินที่ พวกนี้จะเข้าทำลายนั่นเองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆ อย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์ อตุโลวัดพุทธพารามจังหวัดสุรินทร์ ท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ